จึงดลใจ ให้พระองค์ทรงนั่ง บัลลังก์รักรถ พระกรรมฐาน ให้ทรงเครื่องนพรัตน์ ชัชวาล พระชมยานแทนเบญจ กกุฎ ทพัน เอาพระไตรลักษณ์ทรงเป็นมงกุฎ ก็ งามสุด ยอดฟ้า สุธาสวรรค์ เอาพระศีลสุจริต ในกิจทาน เป็น สุวรรณวรัตน์ สัง วาน เอาพระวิมุตติทานเป็นคันฉัตร เอา พระสัตว์ เป็นระบาย ไพศาล ล้วนเครื่องศีลวัตร อันชัชวาล พระอุเบกขาญาณเป็นทาน ระกร